สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMHASARA นะครับ วันนี้เรามาแปลงไฟล์ PDF เป็น Word กันนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆมากนะครับเพื่อนๆ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหา ที่ยังไม่สามารถแปลงได้ตามผมมาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆมีไฟล์ PDF อยู่แล้วใช่ไหมครับ นะครับเนี่ยผมจะเปิดให้เพื่อนดูก่อนนะครับ นี่นะครับไฟล์ PDF อย่างนี้ไม่สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะแปลงมาเป็น Word เพื่อที่จะ ให้สามารถแก้ไขข้อความได้ ก็วิธีง่ายๆนะครับเพื่อนๆเปิด Word ขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ย Microsoft Word นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ จับไฟล์ PDF ของเรานะครับ มาวางลงนะครับจับไฟล์มาวางลงเลยนะครับ ใน Microsoft Word นะครับแล้วก็ตอบโอเคไปนะครับ ไฟล์ก็จะขึ้นมานะครับแปลงให้เราเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนะครับ ข้อความแล้วก็จะสามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆจะแก้ไขเป็นอะไรก็สามารถทำได้เลย นะครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนะครับเป็นประโยชน์และแนวทางดีๆนะครับ ที่เราได้มาแนะนำกันนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามมานะครับ ก็เลยถือโอกาสดีวันนี้ทำให้ดูเลยนะครับ นะครับแต่ถ้าเป็นไฟล์ PDF ที่เราสแกนมาจาก เครื่องสแกน อะไรต่างๆนะครับจากเอกสาร ไฟล์นั้นอาจจะไม่สามารถแปลงได้นะครับ คงต้องใช้โปรแกรม ของ Google นะครับก็จะมี ฟังก์ชันให้สามารถแปลงถอดมาเป็นข้อความ ได้นะครับ นะครับเพื่อเป็นแนวทางดีๆนะครับเรามาแนะนำกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ